Ep สาม กำเนิดองคต ครั้นถึงทศมาสของนางแพะ พระอังคตฤาษีเดินทางเข้ากรุงขีดขิน ทำพิธีแหวกท้องนางแพะเอากุมารออกมา ให้ชื่อตามชื่อฤาษีว่าองคต ตัวเขียวผุดผ่อง นางดาราเลี้ยงดูรักใคร่ดังบุตรในอุทร ให้เสวยนมจากครรภ์ของนางจนอายุครบสิบปี พญาพาลีจึงจัดพิธีมงคลสงสนานพระโอรสที่แม่น้ำยมนา กล่าวถึงทศกัณฐ์ครั้นทราบว่าพญาพาลีจะพาองคตลงสงสนาน ก็ให้แค้นใจเพราะเป็นลูกศัตรูที่เกิดกับนางมณโฑ ต้องการจะฆ่าเสียเพื่อให้เป็นไม่ให้เป็นที่อัปยศอดสู ดังนั้นจึงแปลงร่างเป็นปูยักษ์แอบฝังตัวที่คันฉัตรใต้แม่น้ำยมนา ก่อนที่จะทำพิธีส่งสนาน พาลีได้ให้เหล่าบริวารวานรสำรวจท้องน้ำให้ปลอดภัย ทหารพบปูยักษ์ สู้ปูยักษ์ไม่ได้ หนีมารายงานพญาพาลี พญาพาลีเดือดดาลทะยานลงต่อสู้กับปูยักษ์ ปูกลายร่างเป็นทศกัณฐ์ ยิ่งสู้กำลังทศกัณฐ์ก็ยิ่งถอย ในที่สุดพาลีก็จับทศกัณฐ์มาผูกทวนเหล็กใหญ่ได้ สุครีพเป็นผู้อุ้มหลานรักลงทำพิธีสงสนานในแม่น้ำ เมื่อเสร็จพิธีพญาพาลีให้ทหารผูกทศกัณฐ์ให้องคตลากเล่นต่างปู องคตเอาข้าวเดนนางกำนัลให้ทศกัณฐ์กินพอประทังชีวิต จนร่างกายซูบผอม ทรมานได้เจ็ดวันพญาพาลีจึงปล่อยทศกัณฐ์ไป เพื่อไว้ยศให้เป็นที่ปรากฏ ต่อมาอีกกว่าหนึ่งปี หนุมานทูลลาพญาพาลีสุครีพและองคต ไปบำเพ็ญพจน์ใต้ร่มเงาต้นหว้าใหญ่ในป่ากัทลีวัน ทศกัณฐ์ถอดดวงใจ ท้าวทศกัณฐ์มีความคับแค้นใจเศร้าใจเสียใจอย่างแรง ที่มีฤทธิ์ทั่วทั้งสิบทิศก็เกรงขาม ครั้งหนึ่งมาแพ้อรชุน แล้วมาแพ้พาลีถึงสองครา ซึ่งทำให้สงครามต่อไป เสียชัยก็ต้องเสียชีวิต จำจะคิดกับองค์พระอาจารย์ทำการถอดจิตออกจากร่างกาย จึงเหาะมาหาพระโคบุตรฤาษี พระโคบุตรฤาษีตั้งพิธีตบะกิจขึ้นที่ยอดเขานินกาลา ห้ามผู้ใดล่วงรู้เป็นเวลานานเก้าเดือนเก้าวันเก้านาที พอจิตจะออกจากร่างทศกัณฐ์ก็งวยงงมึนงง นิ่งซบสลบไป ฤาษีหยิบดวงใจใส่ในกล่องแก้วประกบด้วยหินประดับแล้วประพรมน้ำให้ทศกัณฐ์ฟื้นคืนสติ ดวงใจที่ออกจากกายเปรียบเหมือนลูกวัวที่คอยชะแง้แลหาแม่ ดังนั้นดวงใจจึงไว้ใกล้กายไม่ได้ เพราะจะวิ่งคืนเข้าร่าง ฤาษีรักษาเอาไว้ในกุฏิกลางป่า ทศกัณฐ์แย่งบุษบกจากกุเปลัน ท้าวกุเปลันเป็นพี่ต่างมารดาของทศกัณฐ์ ครองเมืองกาลจักรร่มเย็นเป็นสุข เดินทางด้วยบุษบกเข้าเฝ้าพระอิศวรอยู่เนืองๆ วันนี้พระอิศวรก็ยังคงเข้าฌานสมาธิ ประทับบนคอช้างเอราวัณอยู่ในวิมาน ท้าวกุเปลันจึงลงจากบุษบกที่เชิงเขาไกรลาศ เที่ยวเล่นชมสวนรอคอย กล่าวถึงทศกัณฐ์ตั้งแต่ถอดดวงใจแล้วยิ่งอหังการ อยากได้บุษบกมานานแล้ว จึงเหาะขึ้นฟ้าเที่ยวหาบุษบก ครั้นถึงเนินเขาไกรลาศเห็นกุเปลันก็เหาะลงมา ร้องทวงเอาบุษบก กล่าวอ้างว่าเป็นของคู่กรุงลงกา กุเปลันโกรธร้องว่า แต่บุษบกแก้ว ทิพยมาศท้าวประสาทให้กูผู้เชษฐา ตัวเองก็เป็นอนุชา ได้สมบัติบิดาไม่หนำใจ ทศกัณฐ์ชิงเอาตะบองเพชรของกุเลปันได้ ก็ฟาดกุเปลันจนเลือดไหลโสมกาย กุเปลันสู้ไม่ได้วิ่งหนีไปหาพระอิศวรร้องให้ช่วยชีวิต พระอิศวรลืมพระเนตรขึ้นมาเห็นเหตุการณ์ก็พิโรธยิ่งนัก ถอดงาช้างขว้างไปปักอกทศกัณฐ์ สาปซ้ำให้ติดอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะตาย งาจึงจะหลุดออกจากกาย ทศกัณฐ์กลัวมากวิ่งหนีมาขึ้นบุษบกนำกลับกรุงลงกา แล้วให้เชิญพระวิษณุกรรมเข้าเฝ้า ให้ช่วยเลื่อยงาช้างออกจากเสมออก ทำให้เหมือนเครื่องประดับปกปิดด้ามงาช้างจนหมดสิ้น กำเนิดกุมารกุมารีของทศกัณฐ์ แม้ว่าทศกัณฐ์จะมีนางสนมงดงามมากมายก็ไม่อิ่มเอมใจ วันหนึ่งจึงเหาะขึ้นสวรรค์แปลงร่างเป็นพระอินทร์เที่ยวร่วมรักกับนางสวรรค์ทั้งหกชั้นฟ้า เพลิดเพลินอยู่นานถึงเจ็ดวัน นางมณโฑและนางสนมทั้งหลายพากันทุกข์ร้อนด้วยไม่รู้ว่าทศกัณฐ์หายไปไหน พากันล่ำไห้ระงมเมือง ชิวหาผู้เป็นน้องเขยนึกถึงบุษบกเสี่ยงทาย ให้นางมณโฑขึ้นบุษบก ปรากฏว่าบุษบกลอยละลิ้วเวียนขวารอบเมืองเป็นที่ประจักษ์ ก็ทราบว่าทศกัณฐ์อยู่ดีมีสุข ทุกนางจึงค่อยคลายโศก เมื่อทศกัณฐ์ลงจากสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วก็ดำดิ่งลงน้ำ มาเชยชิดร่วมพิสมัยกับนางปลา จนนางปลาตั้งท้องให้กำเนิดราชธิดางดงามเป็นนางเงือก นามว่าสุพรรณมัจฉา จากนั้นก็เข้าป่าหิมพานต์ร่วมภิรมย์สมสู่กับนางช้าง กำเนิดกุมารฝาแฝดนามว่าทศคีรีธรและทศคีรีวัน มีกายเป็นยักษ์มีหน้าเป็นช้าง ซึ่งต่อมาพญายักษ์อัศกรรมมาลานำไปเลี้ยงเป็นราชบุตรบุญธรรม ฝ่ายนางมณโฑได้ให้กำเนิดโอรสนามว่ารณพักษ์ ส่วนนางสนมพันคนให้กำเนิดโอรสพร้อมกันพันตน นามรวมว่าสหัสกุมาร รณพักษ์ลาไปร่ำเรียนวิทยายุทธ เมื่อรณพักษ์อายุได้สิบห้าปีลาพระชนกชลนีไปเรียน สอนศาสตร์กับพระโคบุตรฤาษี เพียงหกเดือนก็ร่ำเรียนวิชาเวทมนต์สอนศิลป์จนเจนจบด้วยวัยปัญญา พระโคบุตรจึงบอกพระเวทมหาการอัคคีบูชาเทพพระเจ้าทั้งสามองค์ ได้แก่พระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์ ต้องทำให้ครบเจ็ดปีก็จะเรืองฤทธิ์หาใครทานไม่ได้ รณพักษ์ล่ำลาอาจารย์เดินทางไปยังเนินเขาโพกาด เชิงเขามีธารน้ำไหลเชี่ยวกราก ลงชำระล้างร่างกายแต่งขาวสวมใส่ชฎา เจิมหน้าผากสามจุดสวมสร้อยประคำกลายเป็นเพศฤาษี นั่งบริกรรมพระเวทไม่ไหวติง จนถ้วนครบเจ็ดปีเทพเจ้าทั้งสาม มีอันเล่าร้อนดังไฟสุมต้องเสด็จลงมาตรงหน้ารณพักษ์ รณพักษ์ก้มเศียรบังคมทูลขอสอน พระอิศวรประสาทสอนพรหมาส และพระเวทสามารถแปลงร่างเป็นพระอินทร์ได้ พระพรหมประสาทสอนนาคบาทอวยพรให้เรืองฤทธิ์ถ้าแม้ต้องตายก็ให้ตายบนอากาศ แม้เศียรตกถึงพื้นดินจงกลายเป็นไฟกันเผาผลาญโลก ต่อเมื่อมีพานแว่นฟ้ามารองรับเศียรไฟนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น พระนารายณ์ประทานสอนวิษณุปานัม สหมริวันตั้งด่านรักษาเมือง สหมริวันได้รับข่าวแจ้งเรื่องท้าวรัสเตียนสิ้นพระชนม์ ทศกัณฐ์ขึ้นครองเมืองเป็นผู้มีฤทธิ์บ้าอำนาจและเบียดเบียนเทวดาทุกชั้นฟ้า ทำให้เสื่อมเสียวงพรหมนานไปเกรงจะเดือดร้อนจึงตั้งด่านล้อมเมืองเอาไว้ ด่านแรกเป็นสระบัวมีดอกบัวประหลาดดอกใหญ่อยู่ดอกหนึ่ง มีก้านบัว ที่มีทางลงมายังเมืองบาดาล ตรงเนินทรายชายฝั่งมหาสมุทรอันเป็นเขตสุดแดน ด่านที่สองเป็นกำแพงป้อมค่ายที่มียักษ์จำนวนโกฏตนเฝ้าระวังรักษา ด่านที่สามถัดมาเป็นด่านพญาช้างสูงใหญ่ตกมันบ้าคลั่ง ท่องป่าตะเวนยาม ด้านที่สี่เป็นเขากระทบกันเกิดประกายไฟร้อนแรง ด่านที่ห้าเป็นฝูงยุงยักษ์ตัวเท่าแม่ไก่คอยระแวดระวัง สหมริวันครองเมืองบาดาลได้โกฏปีชราภาพมากแล้ว จึงเรียกมหายมราชโอรสมาสั่งเสีย ห้ามคบกับทศกัณฐ์แล้วมอบราชสมบัติให้ท้าวมหายม ท้าวมหายมมีมเหสีร่วมใจชื่อจันทรประภา ลาวัณ มีราชธิดาชื่อพิลากวนมีราชโอรสชื่อขุนยักษ์ไมยราพ รณพักษ์เปลี่ยนชื่อเป็นอินทรชิต กล่าวถึงทศกัณฐ์คุ้นคิดเคืองโกรธแค้นท้าวโกสี ผู้มีพันตา จึงเรียกรณพักษ์เข้าเฝ้าสั่งให้ยกทัพไปทำศึกที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รณพักษ์จัดแจงแต่งทัพด้วยความฮึกเหิมลำพองใจ มีแม่ทัพคือยักษ์ลิจิกัน โชติวัน ลุนทการ เมฆมาลา นันทโลมจักร ภัททกันและอัสดา ฝ่ายพระอินทร์ให้พระมาตุลีจัดทัพมีแม่ทัพเป็นเทวดาคือพระการ พระพิรุณ พระสุยาม พระพาย อัศกันเทวาและพระวิษณุกรรม ขณะเคลื่อนทัพมีเหตุอาเพศให้ม้าเทวดาทั้งพันตัวร้องขึ้นพร้อมกันว่า อัปปราชัย รณพักษ์กล่าวกับพระอินทร์ว่าถ้ากลัวตายก็จงไปเฝ้าพระบิดาของเราเสีย พระอินทร์จึงด่าทอว่าอันพ่อของเองนั้นสาทาน ทำการแต่อัปมงคลกูไม่คบสมาคม กับไอ้ทรลักษ์อกุศล พระอินทร์ขว้างจักรมณีกลายเป็นเพลิงกดลนภักษ์ชักศร วิษณุปานัมแผลงออกไปกลายเป็นฝน พระอินทร์ขว้างตีออกไปกลายเป็นตาข่ายเพชรลนภักษ์ยิงสองนาคบาท ทำลายตาข่ายเพชรกระจุยไปแล้วกลายเป็นนาคไล่พ่นพิษใส่พระอินทร์ พระมาตุลีชักรถหนีเข้ากีบเมฆยักษ์ฤทธิกันฉวยฉุดเอาล้อรถไว้พระอินทร์ตกใจหน้าซีดหนีไป ไม่ทันได้จับจากแก้วโมลีฤทธิกันจึงหยิบเอามาได้ นำมาถวายลนภักษ์ ลนภักษ์ดีใจเอาจากแก้วโมลีมาถวายทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์จึงเปลี่ยนชื่อลนภักษ์เป็นอินทรชิตซึ่งแปลว่าผู้รบชนะพระอินทร์ กำเนิดทรพา กล่าวถึงนางมาลีผู้รับใช้พระอิศวร นางคอยเก็บดอกไม้บูชาพระเวทครั้นถึงเวลาก็ลงสวนเที่ยวเก็บดอกไม้นานา อย่างเพลิดเพลิน ยังมียักษ์นนทการเป็นยักษ์เฝ้ากำแพงประตูชั้นในของเขาไกรลาส อยู่เดียวดายไร้คู่มาหมื่นปี เห็นนางมาลีก็มีใจเสน่หาจึงแอบตามนางเข้ามาในสวน แล้วเด็ดดอกไม้โยนใส่นางมาลีหยอกเย้า นางตกใจพอเห็นเป็นยักษ์ก็โกรธตรงเข้ากราบพระบาทอิสุพระอิศวรทูลแจ้งเรื่องราว พระอิศวรโกรธดังไฟกัน ให้กิตตุบทไปตามยักษ์นนทการมา นนทการตกใจกลัวจนตัวสั่นกราบกรานขอชีวิต พระอิศวรจึงสาปด้วยวาจาสิทธิ์ให้ไปเป็นควายที่ชื่อทรพา อยู่ในป่าหิมวันเมื่อมีบุตรให้ชื่อว่าทรพี จะเป็นผู้สังหารทรพาจนตายก็จะสิ้นทุกข์พ้นคำสาปมากลายเป็นยักษ์เฝ้าประตูดังเดิม นนทการเศร้าโศกเสียใจในที่สุดก็ตัดใจยอมรับคำสาปเดินทางสู่ป่าหิมวัน ครั้นบรรลุเข้าป่าหิมวันก็กลายเป็นมหิงสาชื่อพญาทรพา ผิวขาวเผือกร่างกายกำยำใจพาลอธรรม มีบริวารเป็นนางกาสร ห้าพันตัวสัญจรในป่าตัวใดออกลูกมาเป็นตัวผู้ก็จะถูกฆ่าตายหมด ยังมีนางควายนิลาตั้งครรภ์นางแอบไปซ่อนตัวคลอดลูกอยู่ที่ถ้ำแก้วสุรการ ลูกออกมาเป็นตัวผู้ร่างกายกำยำตัวดำล่ำสันให้ลูกกินนม กกลูกแล้วก็เล่าให้ลูกฟังว่า พ่อนั้นฆ่าลูกตัวผู้มามากนักหนา จำนางต้องทิ้งลูกไว้ในถ้ำฝากเทพเทวดาให้ช่วยเลี้ยงดูด้วยเทวดาในถ้ำพากันสงสาร ช่วยรักษาเขาทั้งสองขาทั้งสี่อยู่ทุกวันเวลาให้ชื่อว่าทรพี ไมยราพครองเมืองบาดาล เมื่อท้าวมหายมมีอายุห้าหมื่นปีก็สั่งลาตาย บอกให้มเหสีคอย บอกลูกหลานต่อๆกันว่า อย่าไปคบกับทศกัณฐ์เมื่อไมยราพครองพิภพบาดาลยังไม่มีฤทธิ์เพียงพอจึงลาพระชนนีไปหา พระสุเมธฤาษี พระสุเมธฤาษีสอนเวทมนต์คาถา มีทั้งผูกจิตให้นิทราสะกดทับเป่าสัพพยาผ่านกล้อง ล่องหนหายตัวร่างกายแข็งแกร่งทนทาน ฤาษีทำพิธีตอดถอดจิตให้ไมยราพตั้งกองกูล กลาบูชาไฟใต้ต้นลังใหญ่ ไมยราพแต่งกายเป็นโยคีฤาษีไล่เวทมนต์เป่าไปที่ไมยราพจนครบกำหนดสิบห้าวัน ก็มีแมลงภู่ทองบินออกจากปากของพญายักษ์แล้วบินเวียนขวารอบตัวสามรอบ ฤาษีเอาแมลงภู่ทองคือดวงใจให้ไมยราพเอาไปไว้ที่เขาตีกูด ไมยราพนำแมลงภู่ใส่ไว้ระหว่างยอดเขา อภิเษกท้าวทศรถ ท้าวกายเกตครองเมืองกายเกตฝันประหลาดถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีเมืองมากมายอยู่ใต้เบื้องพระบารมี ทำให้โลกอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ปราบหมู่คนพาลราบเรียบ ปุโรหิตโหรจึงถวายบังคมว่า มีแต่องค์ท้าวอัชบาลแห่งกรุงอยุธยา ที่มีพระขันแก้วอันศักดาตัดหัวอสุรพักษ์นำมาไว้เฝ้าสวนสีองค์เดียวเท่านั้น มีพระโอรสชื่อ ทศรถกุมาร ท้าวไกยเกตลำพึงว่าถ้ายังคงนิ่งเฉยอยู่เช่นนี้นานไปจะมีความผิดขึ้นมาได้ จึงปรึกษานางประไพวดีผู้เป็นมเหสี จะยกพระธิดาผู้งามพร้อมนามว่านางไกยเกสี ให้แก่โอรสท้าวอัชบาล นางก็เห็นพร้อมด้วยทุกประการ ดังนั้นท้าวไกยเกตจึงแต่งสาร จัดขบวนแห่พระธิดามีนางกำนัลคนสนิทคือนาง กุดจีหลังค่อมตามไปด้วย เมื่อท้าวอัชบาลเห็นนางไกยเกสีมีความงามและกิริยาแช่มช้อย เหมาะสมที่จะเป็นสะใภ้ของพระองค์อย่างยิ่ง ท้าวอัชบาลครองราชสมบัติได้หกหมื่นปีรู้สึกตัวว่าชราแล้ว จึงอภิเษกท้าวทศรถพร้อมกับมอบเมืองให้กับโอรส แล้วจัดงานสยุมพรท้าวทศรถ กับสามพระธิดาหน่อกษัตริย์ นิมนต์พระวสิษฐ์พระสวามิตรจากป่าหิมพานต์มาร่วมพิธี เปลี่ยนนามให้ใหม่ว่า ท้าวทศรถสุริยวงศ์ พร้อมกับอวยพรให้ราชโอรสว่า อันหมู่พาลาปัจจามิตร ให้เกรงฤทธิ์ไปทั่วทิศาสาร เป็นที่พึ่งทั้งพื้นสุธาทาน ชนมารยืนยาวได้แสนปี พระองค์บริจาคแก้วแหวนเงินทองให้แก่ไพร่ฟ้าประชาชนทั่วหน้า แล้วเคลื่อนขบวนเสด็จไปสวนดอกไม้ ขณะที่เดินทางมาถึงชายป่าก็ทอดพระเนตรเห็น วัลจกพานป่าจับเอาทรายทองที่ติดบ่วง มัดคอนมาจึงเรียกพรานถามว่า อันทรายทองของเอ็งนี้จะฆ่าชีวีเสียหรือไฉน หรือจะนำไปทำประการใดกลูไข้แจ้งกิจจา พรานแจ้งให้พระองค์ทราบว่าจะเอาไปฆ่าเอาเนื้อมากิน พระองค์จึงขอให้ปล่อยทรายทองแล้วให้เอาเนื้อพระองค์ไปแทน พรานก็ตอบว่าข้าบาทไม่ขัดภูวนัย ด้วยเพศพิสัยภัยพราน ไม่เลือกเนื้อสัตว์เนื้อมนุษย์สุดแต่กินได้เป็นอาหาร พระองค์จึงได้ให้เสนาชั่งน้ำหนักทรายทอง ท้าวอัชบาลหลั่งน้ำทักษิโนทกให้เป็นพยาน โดยอำนาจทานอันยิ่งใหญ่ขออย่าได้เจ็บปวดแต่อย่างใด จากนั้นพระองค์ก็เฉือนเนื้อตนเองจนหมด เมื่อสิ้นเนื้อก็สิ้นชีพพิตักใส กล่าวถึงพระอินทร์อาจที่นั่งร้อนดังไฟจึงส่องทิพเนตรก็แลเห็นท้าวอัชบาลวายปราณอยู่บนรถแก้ว ชื่นชมโสมนัสต่อ ทานของพระองค์นำฝูงเทพบริวารเหาะลงมา ทรงอุ้มศพท้าวอัชบาลนำไปยังเขาไกรลาส พระอินทร์เชิญทศรถปราบยักษ์ ปะทูตทัน ท้าวทศรถชวนสามมเหสีไปเที่ยวสวนขวัญเมื่อถึงสวนขวัญแล้ว ก็ชวนมเหสีชมดอกไม้นานา กล่าวถึงยักษ์ปะทูตทันอยากเป็นใหญ่ในสวรรค์อยากให้สาวๆนางสวรรค์มาเป็นเมีย จึงบุกตีสวรรค์จนถึงสวนแก้วมาลีของพระอินทร์ พระอินทร์จะฆ่าเสียก็ได้แต่แต่ไม่คู่ควร จึงให้พระมาตุลีไปเชิญท้าวทศรถมาปราบยักษ์ปะทุทัน พระมาตุลีมายังสวนขวัญเชิญองค์ท้าวทศรถ นางกายเกสีขอติดตามไปด้วย มเหสีอีกสององค์เสด็จกลับคืนสู่วัง ท้าวทศรถสู้กับประทูตทัน ประทูตทันขว้างกระบองออกมาเป็นเปลวไฟที่ร้อนแรง ท้าวทศรถขว้างพระขรรค์ออกไปเป็นห่าฝน และดาบไล่ฟันยักษ์ แล้วก็กลับคืนมาสู่มือของพระองค์ ประทูตทันแผลงศรโมลีออกไป กระทบถูกเพลารถหักลง นางไกยเกษีเห็นดังนั้น จึงอธิษฐานจิตโดยอานุภาพแห่งความซื่อสัตย์ต่อองค์ภัสดา นางจะใช้แขนทั้งสองข้าง สอดเข้าต่างเพลารถ ขออย่าได้ให้เจ็บปวดเลย ท้าวทศรถขว้างพระขรรค์ออกไปทำลายศรของยักษ์ และทำลายยักษ์จนตาย จึงเห็นนางไกยเกษีสอดแขนเข้าต่างเพลาก็ตื้นตันใจและมีพระวาจาออกไปว่า คุณนั้นเป็นพ้นพรรณนาแม้ว่าปรารถนาสิ่งใด บรรดาเป็นสมบัติของพี่เทวีประสงค์จะยกให้ เมื่อเสร็จจากปราบยักษ์ทูตทันเทวดาจัดระบำลำฟ้อนด้วยความดีใจ จากนั้นพระมาตุลีก็ขับรถพระอินทร์มาส่ง สองกษัตริย์ยังกรุงอยุธยา อรุณวดีล้างตบะกะไลโกฏ พระกะไลโกฏฤาษีเป็นลูก อิสีสิงมุนีกับนางกวาง หน้าฤาษีจึงเป็นกวางแต่กายเป็นมนุษย์ บำเพ็ญพุทธบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าสารวันอยู่ในเขตเมืองโลมพัท ได้ญาณโลกีชั้นสูงมุ่งบำเพ็ญตบะแก่กล้าจนทำให้ฝนไม่ตกถึงสามปี ท้าวโลมพัทตันผู้ครองนครไม่ทราบสาเหตุก็เอาแต่บวงสรวงเทพไทยและพระเสื้อเมือง ไม่เว้นวันนานถึงเจ็ดเดือนเจ็ดวัน นายพรานวรรณจก กราบทูลเหตุฝนไม่ตกก็เพราะพระดาบส กะไลโกฏเข้ายานบำเพ็ญตบะท้าวเธอจึงคิดทำลายตบะฤาษีนี้เสีย โดยให้พระธิดานามว่าอรุณวดีออกไปยั่วยวน นางก็ยินยอมพร้อมใจ ขบวนเดินทางของนางอรุณวดีมีนายพรานวรรณจก นำทาง ผ่านทุ่งผ่านเขาข้ามน้ำลอนแรมมาจาก เมืองสู่ป่าจนถึงอาสมก็หยุดขบวนพัก นางลงจากรถทรงแล้วก็เดินลัดเลาะไปยังอาสมตามลำพัง พระกะไลโกรธฤาษีไม่เคยเห็นสตรีมาก่อน จึงเอ่ยถามนางว่าเอ็งนี้เป็นสัตว์จำพวกไหน จึงมีเขาที่อกกูหลาบใจไม่เคยพบเห็นมาก่อน เมื่อได้ฟังดังนั้นนางก็ตอบว่า เขาข้านี้น่าอัศจรรย์ไม่งอกในเศียรเหมือนฝูงสัตว์ มาพลัดขึ้นที่อกเหมือนแกล้งปั้น เต่งตั้งดังดวงบุษบันอ่อนละไม้คล้ายกันกับสำลี แล้วนางก็เชิญชวนให้ฤาษีจับเขาที่อกพิเคราะห์ดู ยั่วยวนจนพระมุนีเกิดความปฏิพัทธ์ในอารมณ์ ถึงไม่มีผู้สอนก็เป็นได้ ลืมคำสอนของบิดาที่ให้ระวังสัตว์สองเขาที่บนอกให้จงมั่น จึงร่วมภิรมย์สมสุขกับนางเสียตบะกิจพิธี ฝนตกลงมาห่าใหญ่น้ำฝนนองท่วมพื้นพระสุธา นางจึงแจ้งฤาษีว่านางเป็นธิดากษัตริย์เมืองโลมพัท พระบิดาให้เชิญเข้าเมืองไปช่วยประชาชนให้พ้นภัย ฤาษีฉุกคิดถึงคำบิดาเสียดายตบะกิจ และรู้สึกตัวว่าผิดแต่ก็ติดใจในรสรักเสียแล้วจึงตามนางเข้าเมือง ท้าวโลมพัตตันเชิญเข้ามายังท้องพระโรงเล่าเรื่องฝนแล้ง ผู้คนอดอยากล้มตาย ฤาษีจึงกล่าวว่าทำไมไม่มาบอกทนยากตั้งสามปีแต่นั้นมาฤาษีกะไลโกฏอยู่ร่วมกับนางอรุณวดีไม่คลาดคลา เพลิดเพลินอยู่ในรสเสน่หาลืมสิ้นตบะกิจ ลืมพิธีบูชาไฟ ลืมคณะลูกศิษย์ลืมป่าดงดอย แสนสุขสนุกสนานสุขสำราญทุกเวลา ก็จบไปสำหรับ อี พี สาม นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปเป็น อี พี สี่ นะครับก็คือ ท้าวทศรถทำพิธีขอบุตรนะครับก็ พระลักษมณ์พระรามใกล้จะเกิดแล้วนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ